ทักทายพี่น้องป้องปาย กราบสบายดีเด้อพี่น้องเด้อสาวครูมาหาดแสงจันทร์มาฮอดหาดแสงจันทร์พี่น้อง หาดที่ว่าขึ้นชื่อของเมืองระยองเนาะพี่น้องเนาะ สาวครูก็ได้มาเห็นสาวครูทวีสาวครูก็แปลกใจว่า อันหาดแสงจันทร์มันเป็นอะไรวะนี่แหละ เพิ่นนั่นเอา เอิ้นว่าเอาหยังเอาหินนะพี่น้อง เอาหินหามากั้น แล้วก็จงให้มันเป็นแบบว่า แล้วก็ให้น้ำทะเลทังเข้ามานะพี่น้อง แล้วให้มันเป็นแบบแล้วก็มีน้ำคล้ายๆแบบเราเฮ็ดสระหั้นนี่พี่น้อง แล้วก็มีคันคูแบบนี้แหละพี่น้องเบิ่งในรูปหั้นที่ว่าเป็นมุมสูงน่ะงามงามแต่ว่ามาเบิ่งตัวจริงถามว่างามบ่ก็งามเนาะพี่น้องเนาะ เป็นแบบนี้หาดยาวๆพี่น้อง เบิ่งสาวครูจะให้เบิ่ง เป็นจั่งใดพี่น้อง ได้มาเห็นสมใจเด้อพี่น้องเด้ออยู่ระยอง ของประเทศไทยนี่ เอ้ย แถวนี้ก็มีหลายหาดเนาะพี่น้องเนาะแต่สาวครูสิให้ ว้าวเบิ่งน้ำทะเลพี่น้อง แต่ว่า แนมออกไปเห็นบ่พี่น้องแนมออกไปไกลๆนะ แถวนี้จะมีเรือประมงหลายๆ ตอนสาวครูไปหาดนั่น หาดลำพึงนะเห็นเรือลำนะแนมไปไกลๆนะเห็นเรือลำนะอยู่ส่วนข้างนี้บัดมาเบิ่งอยู่ส่วนข้างนั้นแสดงว่าสาวครูมาระหว่างกลาง เบิ่งแน่พี่น้องอยู่ไกลๆพู้น เฮาแนมไปเห็นอยู่ในกล้องน่ะแม่นเรือเด้อค่ะพี่น้อง แต่ก็บ่รู้ดอกว่าเรือหาปลาหรือเรือหยัง น้ำทะเลพี่น้อง มาเบิ่งข้างนี้เนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งตะเวนตกดินพร้อมสาวครูเด้อพี่น้องเด้อ จ้ะ ยาวไปฮอดพู้นพี่น้องอันนี้เพิ่นเอิ้นว่าหาดแสงจันทร์ คล้ายๆคือแสงจันทร์ญ้อนว่าเวลาเป็นมุมสูงหั้นนะพี่น้อง เวลาเป็นมุมสูงหั้นน้ำมันจะตีเนาะและแนมมาเห็นน้ำแล้วมันจะเป็นคือวงเดือนน่ะเด้วงเดือนครึ่งหนึ่งว่าซี้ซะ โอ้ยสิประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ ได้มาเห็นสมใจแต่ว่าก้อนหินที่เพิ่นเอามาใส่นี่ก็บ่แม่นของง่ายเด้พี่น้อง ก้อนใหญ่ๆ ก้อนใหญ่ๆเนี่ยเพิ่นก็ โอ้ เพื่อสิเอามาได้นี่ก็บ่แม่นของง่ายดอก ถ้าบ่ใช้รถเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าคนนี่โอ้ย ก้อนน้อยก็สิยอขึ้นอยู่ดอก ถ้าแม่นก้อนใหญ่สิยอแนวใดอันนี้ นี่พี่น้อง ถ่ายสาวครูถ่ายเห็นข้างนี้ เพราะว่าถ้าถ่ายเห็นข้างนี้ มุมมันสิแจ้งกว่าข้างเบื้องนั้น มันสิอันนั้นกับตะเว็น งามเด้อพี่น้อง มาเบิ่งพี่น้อง แล้วเพิ่นก็จะมี ภาษาครูสิพาเลาะบัดนี้ ไป เลาะ เด้พี่น้อง ก็สิเป็นประมาณนี้เนาะ นี่เด้ เพิ่นก็เฮ็ดเป็นทางเข้า ทางเข้าของน้ำเด้พี่น้อง แล้วมันก็สิมาโต้กับอัน สิว่าได้ว่า โต้กับตาฝั่งข้างนี้ว่าซี้ซะ แต่ว่าเลิกบ่เลิกอันนี้บ่ฮู้เด้อ แต่ว่าบ่เห็นไผหลิ้นน้ำ เห็นแต่เพิ่นมานั่งกิน มีกาบหอยเด้อพี่น้อง แต่เพิ่นว่าเพิ่น แต่ว่าถามเพิ่นแถวนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าแม่นเพิ่นปักธงแดงไว้ในนี้ฮะ เพิ่นบ่ให้เฮาลง เพิ่นว่าอันตราย ห้ามลงเล่นน้ำ เนื่องจากว่าน้ำมันแฮง ห้ามเด็ดขาดเด้อพี่น้องเอ้ย ไผมาก็อย่าฝ่าฝืนคำสั่งเนาะ แต่ว่าถามว่ามานั่งได้บ่ เที่ยวชมบรรยากาศน่ะได้เด้อพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นก็เฮ็ดเป็นซุ้ม เป็นซุ้ม หรือว่าเป็นหม่องเฮานั่งได้พี่น้อง โอ้ย ยาวไปฮอดพุ้น นั่นเด้ มันคือบุงเดือนนี่แหละนะ สาวครูก็มาถ่ายเห็นภาพบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ งามบ่งามก็พิสูจน์ ว้า พี่น้องเนาะ พี่น้องเอ้ย อุ้ย โอ้ย แฮงอีหลีพี่น้อง เฉพาะเพิ่นบ่หาลงเล่นน้ำ เจ้า โอ้ย ตัวพี่น้อง เพิ่นก็จัดแคมหาดเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็จัดไว้ให้คนนั่ง หรือว่าสั่งอาหารมากิน เครือเพิ่นก็เอาขึ้นเบิดพี่น้องเอ้ยก็สิประมาณนี้แหละ ภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง โตบ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเด้ อย่างก็จนหอบหนึ่งพู้นแหละ ก็สิประมาณนี้แคมๆนี่เพิ่นก็สิตั้ง แคมๆถนนกับแคมๆน้ำหั้นเพิ่นก็สิตั้ง หรือว่าเก้าอี้หั้นแหละพี่น้องไว้ และเพิ่นก็สิไต้ดอกไฟพร้อมเด้อพี่น้องเอ้ย ไผที่ว่ามาขอแต่ง อุ้ย เพิ่นมีไว้บ่อนถ่ายรูปพร้อมอันนี้เพิ่นเฮ็ดเป็นกาหัวใจ จริงตอนกลางคืนเพิ่นอาจคือสิแม่นประมาณแบบว่า เพิ่นก็ สิไต้ไฟหั้นแหละพี่น้องเพื่อบ่ให้มันมืดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง โต ความแรงของน้ำพี่น้อง ฟูฟู โอ้ โห โอ้ สาวครูก็บ่กล้าเข้าไปใกล้เพิ่นย้าน โตขึ้นกลับมานี่หว่า นี่ ลอดพื้นมานี่ ขนาดหินใหญ่ๆเด้นี่พี่น้องเอ้ย แต่เพิ่นถ่ายจากมุมสูงงามงามอีหลีเด้อพี่น้องบ่ได้แม่นว่าสาวครูว่าเอาเดะ ก็เลยมาเห็นด้วยประจักษ์ตาตัวเองเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ โอ้ เบิ่งพู้นพี่น้อง น้ำหาใสเด้อพี่น้องใส บ่ได้ขุ่นได้บ่ได้คือแบบว่าปกติเนาะ ถ้าแม่นเพิ่นเว้าว่ายามฝนนี่หั้นนะน้ำมันสิขุ่นเพิ่นว่า แต่อยู่นี่หั้นน้ำใส แต่ว่าเพิ่นบ่ให้ลงเล่นน้ำ ไป ตะ โอ้ ตะเวนพี่น้อง แต่ว่าถ้าเบื้องนี้มันสิบ่แจ้งเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากขอบใจหลายๆที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้สาวครู ยามคืนแต่สิงามพี่น้องเอ้ยแต่สาวครูนั้นสิฟ้าวมื้อนี้ฮะ จักหน่อยเพิ่นว่าสิกลับเนาะพี่น้องเนาะ ลาไปเด้อทะเลเด้อมีโอกาสมาใหม่ ตะ